วัสดีครับผมแม่แท็กอูดังนิคมพัฒนาซอย3จังหวัดระยอง ขออนุญาตลูกค้านะครับผม เดี๋ยวประกอบเสร็จขออนุญาตเปลี่ยนหม้อน้ำน้ำผมเคยบอกแล้วว่าเฮ็ดรถกับผมอ่ะอย่าประหยัดนะครับผมเพราะว่าเคสเนี่ยน้ำดันมาติดเครื่องคือกันโอเวอร์ฮอนเครื่องคือสูบติด น้ำมันเครื่องแห้งยังก็ตามหลายๆอย่างมันมีเหตุผลนะผมเป็นอย่างคือมันคือลูกสูบคือติดเป็นอย่างน้ำคือดันถ้ารถมันสมบูรณ์ปกติรถมันจะไม่พังมันจะขับได้ปกติ เคสเนี่ยน้ำดัน นะครับผมจะเบื้องเนื้องานของผมก่อนเสียตามหน้างานนะครับผมเสียคือเสียเปลี่ยนคือเปลี่ยนเพราะถ้าไปเหตุไปจุดหนึ่งมันเกิดการบกพร่องมันจะเป็นแค่ยังมาดาสองมันจะเรื่องมากกลับมาเอ้าแก้น้ำดันไปแล้วคือบ่หายนะคำถามไม่ย้อนกลับมานะครับผม ไล่ตั้งแต่ฝาสูบเลย ฝาสูบเนี่ยถ้าลูกค้าติดตามผมจะเห็นมือที่รื้อออกมันค่อนข้างจะเละนะครับผมประมวลผลแล้วว่าไอเสียเนี่ย บดแล้วก็เจียบ้าได้ก็เอาไว้เสียเก่านะครับ ให้เบิ้งนะครับเบิ้งพิจารณาตามกันเสียคือเสียเปลี่ยนคือเปลี่ยน นะครับผมแล้วก็วาล์วไอดีเนี่ยบ่ไหว วาล์วไอดีเนี่ยกำลังอัดรั่วแน่นอนเลยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ให้ปาดหน้าใหม่แล้วก็เปลี่ยนตาน้ำเป็นตัวนี้ สังเกตฝาที่เอาไปกับฝาที่กลับมาคนละฝานะครับผม ใสเนียนงานดีลงกลึงผ่านนะครับผม แล้วก็ ชุดซีลเดี๋ยวอะไรเก็บให้ ถ้าแข็งก็จะเปลี่ยน นะครับให้เบื้องเหนืองานก่อน เดี๋ยวชุดฟังเนี่ยหลอดวาล์วเสียก็คืออะไรเปลี่ยน ซีลวาล์วเสียก็คืออะไรเปลี่ยนฉะนั้นการแก้น้ำดันนะอย่าไปเทียบราคากันนะผมว่าเป็นอย่างลำนี่คือ 3,000 5,000 7,000 9,000บ่คือกันเบื้องจุดที่เขาแก้เบื้องบินที่เขาซ่อมนำไม่ใช่ว่าไปปอบไปตอบเขาคำเนียนสันว่าโอ้เปิดฝาสูบยังหวดหมื่นกว่า 20,000ผมเปิดมา 5,000น่ะเห็นบ่ประเด็นดราม่ามันบ่คือกันเปิดฝาสูบก็คือเปิดฝาสูบเปลี่ยนชิ้นส่วนก็คือเปลี่ยนชิ้นส่วน อันนี้เปลี่ยนวาล์ว พวกหลอดวาล์วซีลกันวาล์วใหม่นะครับใส่หนาใหม่ แล้วก็มาเบื้องที่ตัวรถนะครับผมให้เก็บไว้ก็คือ แคมตัวเนี่ยลูกค้างบน้อยแหละผมขอใส่ตัวเก่านะผมบอกว่านะว่าแคมเป็นรอย เนี่ยแคมเป็นรอยลึกมาก ผมก็ใส่ไปก่อนเสียงดังจะจมนะครับ จุดตัวดันโซ่ใส่ได้ บ่เป็นล็อกนะบ้าน้ำผมเปลี่ยนได้ไหม นะครับผมปั๊มน้ำขออนุญาตเลยมันอยู่ในชิ้นส่วนระบบเนาะน้ำ นะครับผมขอเปลี่ยน หนึ่งนะครับผมว่าน้ำเปลี่ยน นะครับ พอข้างเครื่องนี่ที่เจ้าไปใส่ที่แม่เหล็กเห็นป่ะเหตุผลมันก็มาจากตรงนี้แหละครับ หัวนะครับผมบ่อยากให้ใส่เปลี่ยนไหม พอน้ำข้างเครื่องทั้งหมดที่จะทำให้น้ำรั่ว เข้าเทอร์โบ ทั้งหมด เนี่ยคือระบบน้ำหัวหมองนึงก็ คือข้างเครื่องเปลี่ยนไหม ฝาวาล์วล่างให้ชิ้นๆนะครับ มาเกี้ยนเบิกให้ นะครับผมมาเกี้ยนฝาเบิกให้ เฮ็ดเป็นคลิปไปเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้า ที่เรื่องมากอีกเฮ็ดไปแล้วว่าจบเราก็น็อตฝาสูบน็อตฝาสูบนี่มีทั้งหมด5โตที่เป็นสนิมนะครับผมถ้าว่าถ้าใส่ได้ปกติคือจุดนี้เวลาขันปอนมันจะขาดยืดขาด เป็นประเด็นอีกอัดปอนได้บ่เต็มที่ก็คือน้ำลีกข้ามฝาได้อีก ส่วนท่อข้างเครื่องนี่สังเกตจากระบบน้ำเขานะครับนี่คือเขาบ่เคยดูแลเลย ฉะนั้นเวลายกต้องยกทั้งระบบ เดี๋ยวตัวนี้ผมขอพิจารณาเบิ่งก่อนว่าจะไหวบ่ เดี๋ยวมันจะไปฮั่วอีกก็กลายเป็นน้ำดันอีกก็ได้เปิดฝาสูบรอบสอง ประเด็นดราม่ากันจ่มขึ้นมาอีก เสื้อสูบเช็คแล้ว เสื้อบ่มีรอยแตก ฝาบ่แตก เช็คน้ำดันแล้ว ลูกแหวนโอเค อยู่ในสเปคปกติ ก็ขัดทำความสะอาดให้นะครับ เสื้อโก่งนะครับ แก้เสื้อให้เรียบร้อย ปั๊มน้ำใส่จริงก็คือใส่แท้เบิกให้ คือชุดนี้ปั๊มน้ำ ชุดท่อข้างเครื่องก็คือชุดนี้ ส่วนออยล์โอเคทำอย่างนี้ได้ไม่เป็นไร ผมก็ทำประจำนะครับ คือจะใส่น็อตหรืออะไรอุดก็ได้ ขอแค่ไม่รั่วก็พอนะครับ ชุดเนี้ย ชุดข้างเครื่องนะครับ ท่อน้ำข้างเครื่องเปลี่ยน ตัวนี้จะวนเข้าไปที่ฝาสูบนะครับ กะคร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะครับผม แล้วหม้อน้ำเนี่ยดูที่ลูกค้าตัน ลูกค้าบอกผมงบน้อย ลูกค้าพยายามบอกว่างบน้อย งบน้อยพี่ต้องแยกให้ออกนะครับผม ค่าแรง ค่าวิน ผมไม่ได้หลายนะครับผม ค่าแรงน้อย ส่วนมากจะไปเน้นเรื่องรับประกัน แล้วก็โรงกลึงอาจจะได้เยอะกว่าผมนะครับ โรงกลึงเขาเป็นคนทำฝาทำวาล์ว ร้านอะไหล่เขาได้เยอะกว่าผม ฉะนั้นนะครับ เข้าใจช่างนำ อย่าต่อราคาช่าง อย่าบอกว่าร้านช่างเฮ็ดแพงนะครับ ผมอยากให้เข้าใจหน้างาน ทุกอย่างแยกให้ออกระหว่างต้นทุนอะไหล่กับต้นทุนค่าแรง แล้วก็อย่าไปคิดแบบว่า โอ้ ค่าแรงถืกขนาดนี้ กูซื้ออะไหล่มาเองดีกว่า มันก็ยากรอยต่อการรับประกันอีกนะครับผม เวลามึงไปหาหมอกันเนี่ย มึงก็ซื้อยาไปกินเอง เวลาหมอรักษาแล้วนะครับผม อย่าไปเอายาในโรงพยาบาล เขาซาวกระดูกแตกก็ซื้อเครื่องเอ็กซเรย์ไปเองนะครับผม เข้าใจต้นเขาใจเขาใจเราต้นทุน ทุกอู่ผมเข้าใจมีต้นทุน ทุกมื้อนี้ผมรบกับลูกค้าแล้ว บ่ได้รบกับอู่ดอก เพราะว่าอู่เขาขิงกันก็ขิงกันไป มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ลูกค้าเป็นตัวรอยต่อนะครับผม ส่วนเนี่ยการเฮ็ดรถก็จังว่านี่แหละ อย่าไปโทษร้านอะไหล่ เบิ่งฝีมือเบิ่งหยังเขาจะเบิ่งระบบน้ำเจ้านี่ คือไม่เคยดูแลเลย สนิมกินอย่างเงี้ย มันจะรอดไหม เดี๋ยวในหม้อน้ำอีกจะเจอหยังอีก ผมยังบ่รู้เลยเนี่ย เกิดใส่คีย์ไปปุ๊บ ความดันขึ้น เอ้า ผมเพิ่งเฮ็ดฝามา ไปบอกกับร้านอื่นนี่ ไปเสียอยู่กลางทางนี่ บ่ได้ว่าให้ผมดีดอกบางเทื่อ โอ้ ผมเพิ่งเฮ็ดมาครับ ช่างนั่นอู่ดัง อู่นี่อู่ดัง ผมเห็นคำนี้ทุกมื้อ เวลาไปเฮ็ดหม่องอื่นมาก็มาจ่มให้ผมฟัง ฉะนั้นผมบอกแล้ว มันเป็นนิสัยของคนเว้านะครับ อย่าจ่ม เจ้าไปเฮ็ดอยู่ไส เขาไปลากคอเจ้าเข้าไป เจ้าเบิ่งหน้าคลิป เจ้าเบิ่งช่อง ติดตามผลงานแล้วเข้าไปเฮ็ด เบิ่งผลงานเขา บ่แม่นว่าเขาลากคอไปเฮ็ด เขาเอามีดจี้ไปเฮ็ดนะครับผม อันนี้บ่ได้ว่าลูกค้าคันนี้คันเดียว ทุกคัน มาถึงนี่เว้าให้เขาจังซี่จังซั่น สิ่งที่เว้าผมขอให้ย้อนกลับไปหาคนที่เว้านะครับผม เพราะว่าเจ้าเป็นคนเข้าอู่เขาเอง เฮ็ดให้ผม เจ้าเป็นคนเข้าอู่เขาเอง เฮ็ดให้เขา เจ้าเป็นอู่เขาเองนะครับ อย่าไปว่ากัน โอเคบ่ ฉะนั้นเว้าไปเรื่องซื้อรถก็สิยากอีก ก่อนซื้อรถก็ศึกษาการซ่อมก่อน อย่าไปศึกษาแต่ค่างวดกูไหว ค่าประกันกูไหว แล้วเวลาซ่อมมาลำบากช่าง ไฟแนนซ์เขาได้กำไรเป็นแสนล้าน ร้อยล้าน พันล้าน โรงงานผลิตรถยนต์น่ะ พวกกูนี่ซื้อของมาเฮ็ดงานจนลงจนลง เฮ็ดให้กูท้อใจลง บ่มีกำลังใจเฮ็ดงาน มันคืออาชีพอาชีพหนึ่งคือเจ้าล่ะ เจ้าได้เงินยาก ข้อยก็ได้เงินยาก สวัสดีครับ